สวัสดีเจ้า วันนี้พามาแอ่วแหมละเนาะ
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
จะมาซื้ออันซีอิ๊วไทยเจ้า โชยุ โชยุไทย จะถึงละก้านี่ คงตังในเปิ้นคงบ่หื้อถ่ายอะเนาะ ความเป๋นร้านของญี่ปุ่น มันมีของทุกประเทศอะเจ้าในหั้น มาแน่ เดี๋ยวอาจจะถ่ายสักหน้อยก็ได้ มันสะท้อนแสงของเนาะเจ้า มันขับรถอ้อมไปอ้อมมาเนาะ ขับรถอ้อมมาหาร้านเจ้า
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
เอารถไปฝากก่อนเนาะ เสี้ยงเงินหนำละเนี่ย
あれ？どこやった？こっち。あれ？あれ？
เชี่ยว เพราะปะหันไต่
เชี่ยว どこやった？
忘れた。
あれ？
ป้าป้าลืมตี้ฝากรถ มันอยู่ไหนวะ มัน 2 เดือนไหนมาครั้งเนาะ 2 เดือน 3 เดือนไหนมาครั้ง <laughs> อ๋อ
あれ？
เอ๊ะ どこ？
もう一遍こともある。
เมากิ๋นนี่ ขับรถตวยกิ๋นตวย มันก็ลืมมาก้า
おかしいな。
เออ เอาแหมรอบเนี่ย <laughs> เอ้ย จะย้อนไปก็บ่ได้เจ้า มันย้อนสอน ขนาดคนญี่ปุ่นเปิ้นยังลืมเลย แล้วจะหื้อป้าดาวเดินมาได้จาใดเนาะ มันจะใก้ๆ น่ะเนี่ยเจ้า โอ้ ต้นไม้เปลี่ยนสีงามขนาดนี้แล้ว ตรงข้ามหั้นเป๋นแม่น้ำ ต้นซากุระนะเจ้านั่นน่ะ
その他待ち伏せエリアに注意してください。
ต้นซากุระเจ้า แดงๆ นั่นเนาะ
1キロ以内、一般道、信号無視監視。
ใบมันเหลืองแล้วเจ้า
制限速度
กำเดียวมันก็ร่วง พอเช่นนี้ก็เดี๋ยวเดือน 4 มันก็บานเอียกะ มันมีดอกเนี่ยนะ ต้นซากุระทั้งนั้นนะเจ้า สีแดงนะ แต่สีเหลืองนั่นบ่ใจ้
一般道、信号無視鑑識に注意してください。
รถมันอ้อมเจ้า มันก็อันสะท้อนแสงน้อยหนึ่งเนาะ มาน้อยละ เยอะกันแล้วอะ
取締り機回避しました。この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
พามาเที่ยวอีกแล้ว
まあ、2章。
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
มาซื้อซีอิ๊วขาวเจ้า ซีอิ๊วขาว จะเอามาเอาสักสามขวดก็ได้อะ <laughs> ไม่อยากจะมาบ่อย ถึงแล้วเจ้า ร้านไทยเนาะนี่เนาะ ไทย ไทย ไทย